มันดึกแล้ว สุพากันวิ่งทำไม ฮะ มันดึกแล้ว จะพากันวิ่งทำไม ใครเป็นคนวิ่ง มีบุญ หรือไอ้ตัวการมีโชค ฮะ มันดึกแล้ววิ่งทำไม มันเสียงดัง เข้าใจไหม พอพูดนี่ทำหน้าสลดหลับตานะ ได้ยินไหมนี่พูดด้วย นี่บิด หำขาดเลยเนี่ย โย่ สูเนี่ย <laughs>